มาแล้วพี่จ๋ารถขี่ไปนาที่พี่อยากได้กับรถคันนี้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
Honda City ปีสองพันสิบสองค่ะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าว ลูกสาวร้องเย ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหน ลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย คือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกล แต่พอไปซื้อมามาจากโลตัส
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับวันนี้จ๊อบครับผม
เซลกุ้งค่ะ
ที่นี่ครับผม Dcar อุบลราชธานี วันนี้นะครับเรามาพบกับรถคันนี้ครับผม Honda City ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ iVTEC หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าครับผม เป็นไงครับกุ้ง
ภายนอกนะคะจะเป็นตัวรถจะเป็นสีขาวค่ะ ภายนอกจะมีเอ่อมีสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็จะมีคิ้วให้เรียบร้อย
อืม
ภายนอกสวยค่ะ สีขาวใหม่เอี่ยมมาก เดิมทั้งคันนะคะคันนี้รอบๆนะคะล้อก็จะเป็นล้อเดิมล้อมาจาก
ล้อแม็ก
อ่า
อัลลอย สิบห้า นิ้วครับผม ก็มาถึงที่ด้านท้ายของรถคันนี้กันนะครับผม ข้างในนะครับกว้างขวางนะฮะ สามารถเก็บของได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียว มาพร้อมกับยางอะไหล่นะครับ เพิ่มให้อีกหนึ่งเส้นด้านหลังรถนี้ครับผม รถคันนี้นะครับไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับผม ดูจากสีของตัวรถนะครับผม ทุกอย่างเรียบเสมอกันหมดเลยนะฮะ นี่ดูทุกอย่างนะครับ รูแต่ละรูเนี่ยคมกริบเหมือนเพิ่งออกจากศูนย์จากโรงงานมาเลยนะครับเอาละครับ เรามาดูกันที่หน้าด้านนะครับ
ด้านหน้า
โอเค อ่า ตรงนี้นะครับผม อ่า กล้องเข้ามาครับ จะมีรอยแปะกันนิดนึง ก็คือว่าแปะในที่นี้ก็คือว่าเวลาเหมือนรถติดไฟแดงเงี้ยแล้วไหลไปจุ๊บกันนิดเดียวเท่านั้น ก็จะยังมีรอยให้เห็นอยู่นะครับ ตรงนี้เล็กน้อย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากจะให้ทางเราเก็บให้เนี่ย เดี๋ยวทางเราก็จะจัดการให้ในวันที่ลูกค้าจะรับรถอะไรเงี้ยเรียบร้อยแน่นอน ไม่ต้องห่วงครับ ส่วนตรงอื่นเนี่ยครับผมก็ในด้านหน้าตรงนี้เราไม่มีการชนหนักอะไรมาเลย ก็จะมีแค่ตรงนี้นิดเดียวขอบขอบแค่นั้นเอง ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาลึกอะไรมาก แค่ตรงนี้นะฮะ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ จาก Honda นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ หกพันหกร้อย นิวตันเมตรต่อ หนึ่ง นาทีครับผม
ค่ะเรามาดูภายในกันดีกว่านะคะ ภายในเดิมค่ะ ข้างหน้าคอนโซลจะสะอาดใหม่มาก แล้วก็เครื่องเสียงก็จะเดิมจากทางโรงงานเลย แล้วก็แอร์เป็นแอร์ manual นะคะ เป็นระบบของเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้านะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ สีเบจ อ่า พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction รถคันนี้ก็เป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นเจ้าของมาขายเอง หนูก็เป็นคนดูเองรับซื้อเองเลยค่ะ รถคันนี้รับประกันได้
อืม
ไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะ
เลขไมล์เท่าไหร่ครับเนี่ยกุ้ง
สองแสนสอง
สองแสนสองหมื่นใช่ไหม เอ้ย อันนี้ถือว่าไม่เยอะนะครับอ่าสองแสนสองหมื่นสิบปีก็ตกปีละประมาณสองหมื่นกิโล
เดี๋ยวพี่
ก็ถือว่ารถวิ่งน้อยอยู่นะฮะ เทียบกับสภาพรถที่ที่เราดูแล้วก็คือทุกอย่างเนี่ยยังใหม่มากแทบจะเหมือนจากออกจากศูนย์
ใหม่มาก
Honda มาเลยทีเดียว ตัวเบาะกำมะหยี่อะไรทุกอย่างเนี่ยครับยังสภาพยังใหม่เหมือนเพิ่งเปลี่ยนเบาะมาเลยแต่จริงๆเป็นเบาะเดิมนะฮะจากโรงงาน แต่ว่าคนที่ที่เขาใช้มาก่อนหน้านี้คือเขารักษารถอย่างดีมากเลยทีเดียวนะฮะ
ดูแลดีมาก
สำหรับลูกค้าที่สนใจ Honda City ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นยังไงบ้างครับกุ้ง
รถคันนี้นะคะมาพร้อมกับราคาพิเศษเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่ภายในเดือนเมษายนนี้ลดทันที หนึ่งหมื่น บาท เหลือเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้
และยังมีของแถมเพียบ
มีอะไรบ้างครับของแถมเรา
เราจะมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ไปถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ มีน้ำมันให้ฟรีถังแรกนะคะ แล้วก็มีกล้องหน้ารถของพรีเมียมจากทาง Dcar
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมรถคันนี้ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขายนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจออกรถในเดือนเมษายนนี้นะฮะลดไปเลยทันที หนึ่งหมื่น บาทเหลือเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไปเลยครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจจะเข้ามาดูรถที่ Dcar อุบลนะครับผมอันนี้เบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม สาม สอง สาม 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 สอง ครับผมแล้วเบอร์
ค่ะ สำหรับเบอร์ของน้องกุ้งนะคะ ใครที่อยากซื้อรถกับน้องกุ้งนะคะ ให้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด แปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ หก สาม แปด แปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง รอรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
แล้วก็ทาง Dcar อุบลเราก็มีเพจ Facebook ด้วยนะครับผมชื่อ Dcar อุบลนะฮะผมขึ้นตามที่อยู่นี้เลยครับ
แล้วก็ฝากติดตามคลิปสนุกๆของเรานะคะ ได้ที่ YouTube ช่อง Dcar อุบลค่ะ
ครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมและกุ้งก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ